คนที่วาดรูปไม่เป็นก็สามารถสร้างลายผ้าได้นะคะ สวัสดีค่ะ สาวก Ibispaint <laughs> วันนี้ประชมก็พามาดูการวาดโดยใช้บรัชต่างๆที่มันแตกต่างกันนะ แล้วมันจะได้ลายอะไรที่มันไม่ซ้ำจำไม่ได้เหมือนกัน <laughs> ลองดูตามคลิปเลยนะคะ โดยใช้บรัชชื่อแปลกๆนะ เขาคือเขาแปลมาจากภาษาญี่ปุ่นนะเนาะ ก็จะเป็นชื่อ แต่บางชื่อก็เพราะนะ บางชื่อก็แปลก ก็ลองพอสกดหยุดดูอะว่ามันชื่ออะไร ถ้าดูไม่ทันนะคะ วันนี้ประชมก็สร้างงานได้ สิบหก แบบที่ไม่เหมือนกันเลย แต่ก็สนุกนะคะ วาดเพลินมากเลย การใช้บรัชแบบนี้เหมาะกับคนที่วาดรูปไม่เป็นนะคะ เราสามารถสร้างงานได้หลากหลายสไตล์เลย ไม่จำเป็นต้องวาดรูปเนาะ ขีดไปขีดมาใช้บรัชแตกต่างกันก็ได้ภาพออกมาเยอะเลย นี่ เรามาดูกันว่ามีภาพอะไรบ้างเนาะ ถูกใจหรือเปล่า <laughs> ลองเอาไปทำกันนะคะ ใครทำได้ไม่ได้ยังไงก็ลองมาบอกป้า มาถามป้าดูอีกทีหนึ่งก็ได้นะคะ วันนี้ก็แค่นี้ก่อนนะคะ แล้วพบกันใหม่ค่ะ สวัสดีค่ะ